บัดนี้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าแม่หนูน่ะเป็นเหนียวในไต
อ่าอ่าอ่า
บัดนี้เขาโรงพยาบาลหนูก็เลยอธิษฐาน
อ่า
ว่า ก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานนี้น่ะบอกว่าให้ให้ซอยแม่หนูแน่เด้อให้ออกจากโรงพยาบาลแม่หนูก็ดีขึ้นหนูก็มาอยู่สิบห้ามื้อ
อ๋อเหรอแม่เธอก็ดีขึ้น
ค่ะออกจากโรงพยาบาลกับปกติ
ปกติเลยเหรอ
ค่ะ หนูก็บอกว่าบารมีหลวงพ่อบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้หนูสิมาถือศีลเป็นเวลาสิบห้ามื้อ
ขอชดใช้ขอแบบว่าขอตอบแทนด้วยการมาถือสิบห้าวัน
ค่ะแม่หนูก็ดีขึ้น
อ๋อนั่นคือรอบ
หนูก็มารอบสองก็มาเจอกันอีก
อ๋อนั่นคือรอบสองแล้ว
ค่ะ
มาเจอแม่นางนี้
ค่ะยังบ่ทันได้ออกนี้อยู่ <laughs> หนูมาสองรอบ
อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งมาวันแรกเหรอ
ไม่หนูก็อยู่นานไงหลวงพ่อรอบแรกหนูก็ห้าเดือนที่ว่าทำให้นั่นอ่ะ
อ๋ออันนี้เขาอยู่รุ่นเก่าแล้วใช่ไหม
จ้า
นานกว่านี่
จ้าเข้ามาแค่สิบห้าวันกับสิบห้าวันเนี่ยแต่ของหนูรอบแรกห้าเดือนรอบสองก็เก้าสิบแปดวันน่ะ
เออ อ่ะ
เกือบปีหนูก็ กลัวผ้าขาวมากเลย
และอันนี้มาเจอครั้งที่สองปั๊บจำได้เอ้ย
ไปอยู่นอนติดกันค่ะตึกเดียวกันค่ะ
ตอนติดกันเอง อ่า
ตึกตึกเดียวกันก็ดีใจบัดนี้หนูก็ได้อาชีพใหม่ละบัดนี้
และเขา เขา เขาจะนวดให้เธอตอนต้น
คือเขาว่าหนูอ่ะ
หนูให้เขามานวดให้หนูหนูก็จะเอาได้เงินให้เขาได้
อ่าอ่า
คือ
ไปซื้อกินหนู
คือหลวง
เออเออ
ว่า
พ่อหนูไม่สบายหนูทำงานไม่ได้ที่หนูบอกหลวงพ่ออ่ะเขาว่าเขาไม่ให้หนูทำใช่ไหม
เออเออ
หนูมีแต่จะป่วยอย่างเดียวคือทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าเขาอยากให้ตังค์หนูเขาว่าเขาเลยเรียกหนูไปหา
ต้องทำงานหนูว่าจะยังสิให้เงินหนูว่า
เออ
เอาเอาเงินต้องได้ต้องทำงานแลกเงินอ่า
จ้ะ จ้าต้องทำงานให้หนูหนูก็สิแบ่งปันให้ได้พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินหนูว่า
แต่ไปนวดแล้ว
อ่าแล้วไงต่อ
บัดนี้เอาไปมาเขานวดบ่เป็นหนูว่า <laughs> หนูก็ ปู หนูก็ว่าปูนิมนต์นิมนต์มาซอยนวดให้หนูแน่เอาไปเอามาหนูแทงไปหม่องนี้มันก็เลยออกเอื้อยเอื้อยอยู่นี่เอื้อยเอื้อยอยู่หูเอื้อยเอื้อยอยู่หม่องนี้ไล่ออกเลยบัด
คือเขาให้หนูอ่ะ สอนเขาอ่ะหลวงพ่ออ่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หนูบอกว่าเขาทำผิดทำถูกอย่างเงี้ยคือตัวนี้น่ะ ถ้าแทงธรรมดามันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมหลวงพ่อ คือความหมายคือว่าเขาแทงไม่ถูกไงคือเขาเลยให้หนูไปเป็นหุ่นยนต์ให้แล้วแทงแบบนี้มันมันก็ไม่ถูกอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าพี่ต้องแทงแบบนี้แบบนี้ออกไปแบบนี้แบบนี้
ตกลงใครสอนใคร
คือถ้าตัวนี้หนูสอนแต่
ถ้าตัวนี้ที่เป็นอุปกรณ์ของเขาเธอสอนเขา
จ้า จ้าเพราะว่าเขาทำไม่ถูกเพราะว่า
เขามีของแต่ใช้ไม่เป็น
จ้า
อ่า
แล้วหนูอ่ะหนูก็บอกเขาว่าพวกเราอ่ะพวกหนูสองคนอ่ะไปไปนั่งฟังอ่ะพระสวดมนต์ตอนเย็นคือเขาบอกหนูว่า หนูไม่สบายนะหนูทำงานไม่ได้เขาก็เลยว่าเออไปนั่งสวดมนต์อ่ะตอนพระตอนหกโมงเด้อกับสวนกัน
สวดไปนั่งสวดมนต์ที่ไหน
ที่วัดวัดปลายแหลม
ที่ ในโบสถ์ค่ะเขาสวด
จ้า
วัดบาแหลมหลวงพ่อวัดบาแหลม
ทุกวัน
ไม่อยู่เกาะสมุย
เกาะสมุยเหรอ
แล้วจะมีแม่กวนอิม
แล้ว
อันนี้นี่ที่ที่พูดถึงนวดกันนี่คือตั้งแต่อยู่สมุยแล้วเหรอ
ใหญ่ๆ
จ้าอยู่เกาะสมุยใหม่ๆนี่แหละตอนที่หนูป่วยที่หนูออกจากหลวงพ่อไปหนูทำงานไม่ได้หนูที่บ้านหนูไปภาคใต้ภาคใต้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วคือเขาก็เรียกหนูไปไปนั่งคือเขาบอกให้หนูไปนั่งฟังธรรมพระสวดมนต์ใช่ไหมหนูก็ไปแต่ไม่ได้เจอกันนะพอสวดเสร็จก็เพิ่งหันหน้ามาเจอกันแบบเนี้ยเอ้า เอาเจ้าก็มาเจ้าก็มาอย่างเงี้ยคือหนูก็เลยจับไปเขาเลยบอกว่าอ่าขอคุยด้วยหน่อยขอปรึกษาอะไรหน่อยเขาก็เลยชวนหนูนั่งคุยกัน เขาก็บอกเขาก็บอกว่าเขาพูดแบบนี้หนูก็บอกว่าพูดไม่ถูกนะพี่ต้องเรียกอ่าพลังงานจักรวาลแล้วก็เรียกอ่าหลวงพ่อกิจมาอ่ามันเป็นพลังงานโลกทิพย์โลกอะไรหนูก็สอนเข้าไปแบบนี้เขาเลยว่าเออเดี๋ยวกูจะทำตามอย่างเงี้ยพอเขาไปทำเขาก็บอกว่าเขาวิ่งบนหัววิ่งบนตัวเขาแบบมันเริ่มมีพลังงานตัวนั้นไงเพราะว่า
มันสิหอนตรงตีนค่ะยามยามนอนตอนยาม
เออ
ตอนนั้นน่ะตอนที่เธอมาเนี่ยตอนต้นน่ะเธอไม่รู้เรื่อง
มื้อแลง บ่ค่ะบ่รู้เรื่อง
คือทำแบบเดิมที่เคยทำใช่ไหม
จ้า
เอาแต่มือนวดแล้วก็เอาอันนี้แทง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
จี้ไปจังซี่ซื่อๆพ่อแก้วมาบอกบัดนี้
จี้ไปเรื่อยอ่า
หนูรอรถแก้ว หนูก็ยังแทงให้รถแท็กซี่
คนติดหมดเลยหลวงพ่อถ้าติดถ้านวดใครเขาจะยกมือไหว้สาธุเลยเขาจะอ่าเขา
หนูบอก
หาย
จะแบบไม่เขาแบบเขาแบบ
หนูบอกว่าไปใส่บาตรถ้าซั่นโอนเงินไปทำบุญนำหลวงพ่อเด้อหนูว่าเพราะว่าผีวิญญาณเขาอยากได้บุญหลายเขามาเอานำหลวงพ่อหนูว่า
อันเนี้ยคือพูดถึงข้างนอกใช่ไหมไม่ได้ในนี้ใช่ไหม
พูดอยู่ตอนเป็นหมอนวดนี่แหละนี่ตอนนี่
ไม่หมอหมอนวดเนี่ยแต่นวดข้างนอกใช่ไหม
จ้าจ้าอยู่เกาะนี่
ค่ะนวดอยู่เกาะค่ะ
นี่เขามาจากเกาะนะเนี่ยหนูไปรับเอาอยู่อ่ะหมอชิดน่ะ
พออยู่ก็อ่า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 
คือเขาอยากมากราบหลวงพ่ออยากมาแบบว่ามาให้หลวงพ่อ
อยากมาทำบุญ
อ่าให้พรเขาแบบว่าเขาจะไปแบบแบบช่วยโลกวิญญาณช่วยมนุษย์อย่างเงี้ยความหมายของเขาน่ะคือให้หนูพามาหาหลวงพ่อ
อ่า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  ตอนนั้นน่ะเขาก็มาของเขาเองอยู่แล้ว
เขามาเองแต่เขาไม่รู้เรื่องอ่า
แต่มาเจอเธอ
จ้าคือแค่ทักกันธรรมดาก็ไปใครไปมา
คือตอนแรกเนี่ยแล้วก็แยกกันไปทีหนึ่งแล้วตอนหลังเนี่ยเธอก็ไปบอกว่าให้มาขอหลวงพ่อมามามาคุยกับหลวงพ่อ
จ้า คือคือหนูไปอยู่เกาะใช่ไหมอยู่ภาคใต้ที่ที่ว่าหนูไปอยู่ภาคใต้มาหนูไม่ได้ทำงานอะไรหนูก็ไปนอนกินนอนกินเพราะมันทำงานไม่ได้ แล้วเขาก็ นั่งคุยกันอยู่ในวัดเขาหนูก็บอกว่าพี่ต้องทำแบบนี้พูดภาษานี่แบบนี้แบบนี้
มีอะไรลูก หลังจากออกไปเจอกันที่เกาะสมุยแล้ว
จ้าจ้าคือเขาตอนนั้นเขายังแค่เป็นหมอนวดแบบว่านวดนวดนวด
เขานวดแบบธรรมดาไม่มีเทคนิค
จ้า จ้าไม่มีอะไรอ่ะอันนี้ก็แค่แค่เขามีอาวุธเฉยๆอย่างเงี้ย แล้ว
แต่ว่าใช้ไม่เป็น
จ้าแล้วมันไม่มีพลังงานไงหนูก็บอกว่ามันไม่ใช่พี่ต้องอธิษฐานแบบนี้แบบนี้อัญเชิญมาแบบนี้แล้วก็
สอนอธิษฐาน
จ้าสอนอธิษฐานแล้วตั้งกระแสจิตแล้วให้คิดไม่ต้องพูดออกมาเอาพลังจิตรวมหนูก็บอกอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งออกไปตามที่อันนี้ เขาแล้วก็เอาแบบให้เขาเอาบุญกับหลวงพ่อกิจอ่าที่จะเป็นพระพุทธเจ้าหนูสอนเขาพูดอย่างเงี้ยที่จะเป็นพระพุทธเจ้าอ่าในอ่าภพหน้าหนูว่าอย่างเงี้ยให้พี่พูดอย่างนี้ทุกคนทุกคนนะแต่พี่พูดได้ใจพี่ไม่ต้องพูดออกมานะหนูว่าอย่างเงี้ย แล้วพอดีเขาพูดแล้วมันมันได้จริงแล้ว แล้วพื้นฐานของเขาอ่ะเป็นคนแบบว่า
และ
คือมันจะไม่เป็นคนดีอีกนิดนึงหนูก็เลยบอกว่าให้คิดดีพูดดีทำดีมันจะเป็นพลังงานรวมมันจะเป็นจากพลังงานจักรวาล อ่าถ้าคนมีตังค์ไม่มีตังค์พี่ก็ช่วยไปนะพี่อย่าเห็นแก่ตัวพี่อย่าหนูก็สอนเขาบอกว่าให้พื้นฐานเป็นของคนความดีหนูว่า
อันนี้คือคุยกันที่สมุย
หนูคุยโทรศัพท์กับเขา
อ๋อโทรศัพท์อ่าอ่า
จ้ะแล้วที่สมุยก็คุยก็บอกเขาว่าให้พื้นฐานของเป็นความดี
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าความดีมันมันจะมันจะเป็นพื้นฐานเป็นหลักของการทำความดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะคุ้มครองอย่างเงี้ยพลังงานจากวานมันก็จะไหลเข้าตัวหนูว่าอย่างเงี้ย ที่หนูเห็นหนูบอกเขาว่าหนูเห็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนู
แล้วเขาเชื่อป่ะ
เขาเชื่อ
เขาไปลองหลังจากนั้นไปลองนานหรือเปล่า
เฮ็ดมาตลอดบัดนี้ก็ได้ผลทุกคน
ไม่ไม่หลังจากที่เขาบอกไปแล้วไปลองอีกกี่เดือนไปลอง
ค่ะ โอ้ยบ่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 เดือนเลยลองมาคู่มือเลย
หนูพูดเขาก็ทำเลยไหมหลวงพ่อ
พอ พูดเพราะทำเลยเหรอ
เขา
จ้ะ
มื้อเช้านี่ก็ยังเฮ็ดให้อันรถแท็กซี่ตอนที่ขึ้นรถทัวร์มาก็ยังเฮ็ด
อ่ะเดี๋ยวก่อน ไอตอนที่เขาบอกปั๊บเธอก็ไปทำแล้วมันเธอทำยังไงบ้าง
นุ นุก็ตั้งจิตอธิษฐานนุก็ว่าขอล้างผู้หญิงคนนี้เทวดาที่รักษาผู้หญิงคนนี้เจ้ากรรมนายเวรผู้หญิงคนนี้ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ผู้หญิงคนนี้นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผู้หญิงคนนี้นับถือเปิดทางข้าพเจ้าทำการรักษานุกะอมนะโมสิโวโกสีลาซาลังกานิโกสัพพตังอุตตทิปะมันตังปภาโสสุริยะจันตังกุมารปัจจบภาเสสิบัณฑิตทิโตสมิสสุกรโกรยะสะนะมาโหมินุกะ
สาธุ แล้วจากนั้นเธอก็นวดไป
ค่ะ
แล้วเป็นไง
ฝรั่งกับเสื้อบันเขาก็ดีขึ้น คนอื่นเขากับหัวขวนนุกก็บอกว่า
หัวเราะเหรอหัวเราะเหรอ
ค่ะ ถ้าเจ็บปวดอีหลีถ้าเขาเศร้าเขาจังเสือตอนแรกเขาก็บอกว่าหนูนั่นเป็นบ้าเขาว่าบัดนี้นุกก็เลยว่าจังซี่หนูนั่นเป็นลูกพ่อปู่เซโบกเด้อหนูว่านุกก็ว่านุกก็บอกฝรั่งนี่นุกก็เอาพระโซ นุกก็ว่าจังซี่นะ I have the doctor
ให้มันเลิกเดิน
Doctor Buddha they coming to me connect help to you นุกว่า how you feeling มันก็ว่าดีขึ้นมันว่า
เหรอ
มันเลยเสือคนคิงมันก็ลุกนุกก็ว่าปู่ได้ครั้งครั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งจักรวาลบารมีของหลวงพ่อกิตเด้อ ให้คนคิงมันลุกให้มันเสือให้มันศรัทธานุกก็ว่า
เหรอ
นุกกะ จังสี่ที่ละนุกก็ดึงออกไล่ออกไล่ออกนุกก็เอาอันนี้แท่งบานี้นุกก็ว่าก็จังสี่ หนูมีพ่อพระนุบะนุกก็ว่าหลวงพ่อแล้วนุกก็ว่าหลวงพ่อกิตนุกก็เอารูปโซ่นุบะ I have the the papa mang the give energy to me นุบะ
เหรอ
อันนุบะหลวงพ่อเอาพลังงานให้หนูนุกก็ไปรักษาเขาเดี๋ยวนี้ energy มัน low แล้วสิไปกรุงเทพก่อนเด้อบ่ต้องเฮ็ดงานได้นี่กลับไปจังเฮ็ดหนูวะหนูบอกฝรั่งว่าไว้ซะก่อนหนูวะ
เหรอ
มันก็เสือมันเศร้า
แล้วมันหายป่ะ
มันหายมันดีขึ้นมันว่าดีขึ้นหลายมันบ่ะ
เหรอ
นุกก็ยังถ่ายคลิปอยู่มันบักบาดีขึ้นมันบาเจ็บได้ดีมันบ่ะ
กี่คนแล้วที่ไปรักษานั่นน่ะแบบนี้
อุ้ยหลายคนอยู่ค่ะ
เหรอ
อันนุกก็ว่าอันพอพาไปเฮ็ดงานนุกก็ไปพอพานอนนุกก็นอนนุวะแล้วแต่นุวะเพิ่นก็พาไปทำงานแล้วแต่เพิ่นลางมือก็ได้หลายคนลางมือก็ได้น้อยคนลางมือก็พัก
เหรอ เหรอ
ค่ะ
คือเขาแทงนะหลวงพ่อเขาไม่ได้นวดนะเขาตัวนี้แทง
ใช้ตัวนี้แทงอย่างเดียวเหรอ
จ้ะ
ค่ะถ้าผู้ใดเป็นแห้งๆนุกก็สิแทง
อืมแต่ถ้าเขานวดอะมันไม่หายนะแต่
ถ้ามองได้มองว่ามันมีปัญหาแห้งๆนี่
นวดเฉยๆไม่หาย
นุกก็สิแทง
เขานวดก็เหมือนหมอนวดธรรมดาแต่แต่ถ้าตัวนี้แทงคือเขาเขาไม่ได้ทำงานเลยนะเขาก็อย่างเงี้ย
พูดธรรมดา
แต่แต่
แต่เขาหาย
แต่ว่ามันต้องจิ้มมันต้องส้นจังสิ
ความหมายคือหนูให้เขาเล่นพลังงานจิตน่ะ
อืม
คือพลังงานจิตอะแล้วอ่าลูกค้ามันจะรู้เองว่ามันมันเบา
เพราะมันหายไง
จ้ามันเบาแล้วมันก็เริ่มเชื่อ แต่แต่ความหมายอ่ะคือหนูบอกว่าให้เป็นพื้นฐานของความดีถ้าถ้าไม่มีความดีมันก็
ต้องมีความดีเป็น
จ้า
เป็นหลักประจำใจ
แล้วแกคิดว่าทีแรกแกคิดบอกว่าถ้าแกไม่พอใจนวดแกก็ไม่ยอมนวดแกว่าอย่างนี้คือถ้าเขาพูดไม่ดีแกก็ไม่ยอมนวดแกก็มีศักดิ์ศรีแกว่าหนูก็เลยบอกว่าพี่อย่าคิดอย่างนั้น เราก็ยอมเป็นคนบ้าในสายตาเขาหนูว่าอย่างเงี้ย แล้วพื้นฐานของเราอ่ะเราต้องรักทุกคนเราต้องเราต้องเป็นคนดีแล้วก็รักเขาแล้วก็เสียสละให้เขาพูดไปหนูว่าอย่างเงี้ยคือทุกอย่างน่ะมันอยู่ที่กาลเวลาหนูว่าอย่างนี้ความดีชนะทุกอย่างหนูก็บอกเขาสอนเขาเขาก็เขาก็เลยทำตามที่หนูบอกทุกอย่างเขาก็เลยกลาย
เขาว่าหนูหาเงินได้เขาแต่วัดหนูมานี่หนูบ่บอกครอบครัวหนูเลยเด้ พอว่าอีหยังเขาคิดในคนละอย่างกับหนูเขาว่าบ่คือจะทำการทำงานหาเงินได้ก็ไปแต่วัดเขาก็หัวหล่อหนูหนูบอกว่าลูกสาวด็อกเตอร์บุตรดาสิไปหาลูกสาวพระอินทร์ก่อนเด้อไปหาหลวงพ่อหนูว่า อ่ะหลวงพ่อสิเป็นพระพุทธเจ้าในข้างหน้าไปก่อนเด้อหนูว่าเขาก็เลยหัวหล่อหนู
เหรอ
เพราะว่าเป็นบ้า
คนอื่นเขาว่าหนูบ้า
เหรอ
เขาว่าหนูหนูหนูบากกว่านี้อีกหนูก็เลยว่าบากก็สร้างความสุขของหนูนะว่ะหนูก็มามาหาหลวงพ่อไกลปานใดหนูก็มา
อืม
คือเขาเชื่อหนูไงหลวงพ่อ
เหรอ
จ้าหนูบอกเขาว่าทำอย่างนี้
หนูก็
ฝรั่งฝรั่งกี่คนที่ไปรักษา
อย่างเงี้ย
อุ้ยหลายอยู่นะคะ
เหรอ
เพราะว่าหนูไปคอนแทคกับโรงแรมนำโรงแรมก็เอิ้นนำ
อ๋อเหรอ
บานี้ก็ฝรั่งแขนหลุดเขาหลุดมาสิบปีแล้วหนูก็อัญเชิญพ่อปู่ยำมักยำยำเป่า <laughs> ก็บ่รู้ว่าหายหรือบ่หาย แต่ว่าหันเป่า
เหรอ
หนูก็ว่าพ่อปู่บ่เป็นหยังจังให้มาหลุดตอนที่หนูนวด
เออ
แค่กล้วยแขนจังสิแขนหลุดลงจังสิเลย
เหรออืม
ค่ะ นี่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 มันหลุด หนูก็เลยว่าย่านไปถืออันคาถาคุณไสยมนต์ดำที่เป็นของแห้งๆหนูก็มาบอกกับปากหลวงพ่อตัวว่าให้มาเอาบุญหลวงพ่อโดยตรงมาหมอบเป็น
หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อนี่แล้วค่ะหลวงพ่อกิจนี่แหละค่ะ
เหรอ
หนูย่านเนาะเกิดเกิดมันมันเบาบ่รู้เรื่องเกิดมันกลับมาหาหนูหนูไปแทงเขาเด้หนูก็บอกว่าจังใดมาบอกกับหลวงพ่อหนูจังใดนั่งรถมาทั้งคืนนี่
เหรอ
หนูย่านเนาะ
คล้ายๆแบบว่าเขาเขากลัวที่หลวงพ่อว่าพวกอ่าวิญญาณไม่ดีเหมือนหลวงพ่อพวกอมนุษย์พวกอะไรเนี่ยคือ
อืมอืม
เราอยู่ใน ในมาตรฐานนี้แล้วเราก็เขากลัวไงเพราะว่าเขาจิตยังเขายังตกอยู่แค่เขาเชื่อหนูเฉยๆเรื่องนี้แต่เขากลัวเรื่องต้อง
หนูก็ย่านหนูก็เลยมาอันนี้แล้วมาบอกว่า มาบอกกับหลวงพ่อมากล่าวว่าให้มาเอาบุญนำหลวงพ่อหนูทำงานถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถวายหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ตั้งณสถานที่นี้ หนูพยายามจะทำดีที่สุดแต่ว่าทางโลกก็ก็มองว่าหนูบ้า
เออไม่เป็นไรช่างมัน
หนูหนูก็บอกว่าความสุขของหนูเดี๋ยวก็ตายแล้วละหนูว่าทำหน้าที่หนูว่า
ดีละดีละ อ่า แล้วไปเจอกันที่ไหนที่บ้านเนี่ย
ก็เขาโทรคือเขามีเรื่องทุกข์อย่างเงี้ยคือเขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะโทรหาหนูว่าต้องทำแบบไหนแบบไหนคือต้องอธิษฐานแบบไหนแบบไหนแล้วก็ทำความดีแบบไหนแบบไหนเขาจะถามหนูหนูก็จะบอกเขาไงหลวงพ่อแล้วหนูก็เลยบอกว่าอ่ามาหาหลวงพ่อมากราบหลวงพ่ออ่าคล้ายๆว่ามารับบารมีหลวงพ่ออย่างเงี้ยความหมายของหนูแบบว่าอยากให้เขาแบบมีกำลังใจที่แบบว่ามีที่พึ่งอย่างเงี้ยมีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หนูบอกว่า
ตอนแรกก็เอาหลวงพ่อไปอ่างซื่อๆบ่ไหลกับปากบ่ได้รับกับปากบัดนี้มามาหาหลวงพ่ออีดีได้มารับกับปากอีดีหนูก็
อืม หนูพาเขาพูดไง
บ่บ่บ่มีพะบ่ย้านบัดแต่กี้หนูก็ยังย้านอยู่เกิด
อืม
เกิดผีแห้งๆเด้บัดนี้ เกิดคาถาคุณไสยมนต์ดำผีเขมิ้นผีอิหยังที่แก้บ่ได้มันสิกลับมาหาหนูติไปรังแกเขา
เขากลัวตัวนี้ไง
อันนี้หนูก็สบายใจแล้วบัดนี้
หนูก็แค่บอกว่าเอาหลวงหลวงพ่อกิจกิจสาโลเพราะว่าหนูเคยพูดอย่างนั้นใช่ไหมเอาหลวงพ่อกิจกิจสาโลหนูก็บอกเขาอย่างเงี้ย แต่เขาเขากลัวไงเขากลัวเพราะว่าเขาพื้นฐานของเขาไม่มีว่าอ่าอะไรเนี่ยเขาก็เลยกลัวเฉยๆเขาก็เลยอยากมาให้หลวงพ่อเอาพร
อืมอืมอืม
มื้อนี้หนูก็สบายใจแล้วค่ะ
ให้เขา
อ่าดีละ
ได้ได้ ได้มาบอกหลวงพ่อกับปากว่ามาเอาบุญนำหลวงพ่อเด้อได้มาได้มากราบมาไหว้มาขอ พลังแบบว่าสิได้ ช่วยเหลือคนอื่น
สาธุดีละ อนุญาตให้เธอ อนุญาตให้เธอ ไปอ้างชื่อไปบอกกล่าว แล้วก็ไปอธิษฐาน พวกวิญญาณทั้งหลายที่เขาทุกข์ทรมาน และที่เขาเจ็บเขาป่วยเขาหิวเขาก็หายเขามืดบอด ให้เธอ ได้กล่าวคำและก็อุทิศให้เขาก็ขอให้เขามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลพ้นจากอันตรายพ้นจากเจ็บปวดพิกลพิการวิญญาณทั้งหลายพ้นจากหิวกระหายพ้นจากอาถรรพ์เวทมนต์พ้นจากการถูกสะกดไว้จองจำไว้ให้หมดเวรหมดกรรมให้มีแต่ความผาสุกเจริญรุ่งเรืองทั้งดวงวิญญาณทั้งคนป่วยและทั้งเธอด้วยสาธุ
สาธุ
ดีละ
สบายใจแล้วบาด
ชอบใจ
ได้แล้วได้แล้ว สาธุ
อ้าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังทั้งพุทธพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลบุญกุศลครูบาอาจารย์เจ้าของคาถาอาคมครูว่านครูยาครูมนตาครูคาถาครูเลขครูยันครูเส้นครูสายครูวิชาการทั้งหลายครูนุ่งทั้งหลายครูห้องของครูสายให้มาสถิตด้วยเถิดร่างกายด้วยกายด้วยใจด้วยเถิด พุทธังเปิดเปิดอายุหนึ่งห้าร้อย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 
เออ <laughs>
เออ
ให้เธอ
เออ
ให้เธอมีเมือนศักดิ์สิทธิ์ จับต้องผู้ใด ให้ ผู้นั้นหายเจ็บหายป่วยวิญญาณใดที่ถูกกักขังไว้ให้หลุดให้ล่วงให้ลอยให้วิญญาณนั้นเป็นอิสระได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีพ้นจากอันตรายพ้นจากสิ่งอัปมงคลได้แต่สิ่งที่เป็น บุญบารมีพันความผาสุกหน้าการวันนี้เถิ
สาธุ
น ลอย
ไม่ลอยเลย
อยู่อุ้ยเกือบผิด